สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุหนองบัวนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะ วันนี้เราจะมาไหว้พระธาตุกันนะคะ
ว่า
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศโดยรอบ
ย้านแต่คุณหมาหั้นล่ะ
หมาเยอะใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระธาตุด้านในกันนะคะ อู้
มามามาสองคนนั้นมา
วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ ก็จะมีการสวดมนต์ข้ามปีกันด้วย
ฟองพ่อพอดอกไฟดอกฟอง
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่ง บรรยากาศดีแล้วก็คนก็จะมาเยอะ เพราะว่าไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ จริงๆต่างจังหวัดแดดร้อนมาก หน้าหนาวแต่ว่าไม่หนาวเลยอืมพระธาตุหนองบัวนี่ก็จะอยู่ใกล้บ้านคุณยายเราเองค่ะ มาทุกปีเลยที่นี่ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสถ่ายคลิปมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ
อ๋อเอาเอาคัดพิเศษค่ะเอาสามโลเอาคัดพิเศษค่ะสามโล
เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศภาพรวมให้ดูกันนะคะ นี่ด้านในแล้วนะคะ ด้านในพระธาตุนะคะ วิจิตรงดงามมากด้านบนสูงสุดนะคะ ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดอุบลค่ะ แวะมากราบสักการะบูชาได้เลยนะคะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลในตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วัดพระธาตุหนองบัว search Google มาเลย เดี๋ยวเราขออนุญาตกราบพระสักครู่นะคะ ด้านในพระธาตุสวยงามมากค่ะ เหลืองอร่ามมาก อืม เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆ ไหว้พระเสร็จแล้ว สี่มุมจะเหมือนกันหมดเลยนะคะ มีประตูทางเข้าสี่ประตู ไหว้ทั้งสี่ทิศนะคะ ดูสิ หืม สวยมากอะ เนี่ยค่ะ สถาปัตยกรรมด้านบน <laughs> มีเป็นแบบ เอ่อ ทองอะค่ะ ปิดทองทุก ทุกที่เลยก็ดูแบบ เหลืองอร่ามมาก ด้านในสามารถถวายสังฆทานได้ด้วยนะคะ น้ากับแม่ เสี่ยงทาย เสี่ยงทายในการยกพระด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อืม ดูซิว่าจะยกขึ้นไหม เอ้ย ยกขึ้นด้วย เบาเชียว <laughs> นี่ค่ะ ด้านในสวยจริงๆ สวยมากๆ
ไม่ ไอเนี่ย อธิษฐานว่าชีวิตจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว อธิษฐาน
อืม
เนี่ย
ใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าไม่เที่ยวแถวนี้นะ แนะนำมาสักการะบูชามากราบไหว้ วัดพระธาตุหนองบัวนะคะ เป็นสิริมงคลเลย เดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบนอกกันต่อ ดูประตูสิ วิจิตรมาก งานแกะสลัก วัดกว้างเลยค่ะ สวยงามมาก ดูแต่ละมุม อืม มีองค์พระมหาเจดีย์เล็กๆ ใช้คำว่าพระมหาเจดีย์ได้ไหมไม่แน่ใจ เจดีย์เล็กๆนะคะ
ต่อการสะดวกทำข้ามทันทีเวลานี้ยัง
อยู่ด้าน ข้างสี่มุม
ยุ่งยากลำบากแรกลงลากต้องเหนื่อยก่อน
อืม
เมื่อยเต็มที่พอลุล่วงสำเร็จเสร็จสิ้นดีสะพานนี้จะช่วยให้ท่าน หทัยสบาย ลาภของท่านนั้นหนอนั่งรอก่อน
ตรงนี้จะเป็นด้านหลัง
ไม่ต้องร้อนใจยุ่งมุ่งคิดหมาย
นะไปดูใบเสี่ยงเซียมซี
ถึงเวลาแล้วจะเห็นไม่เว้นวายตั้งแต่
<chuckles> โอ้
ยิ่ง
โห
แก่กายยิ่งสำราญบานเบิกดวงเนื้อคู่ท่านว่าเป็น ป้าเป็นแม่ม่ายอยู่ด้วยกันแล้วสบายจะหายห่วง พร้อมสินทรัพย์ชายหญิงทั้งปวง
อื
เหตุลุล่วงทุกโศกโรคภัย
ม จริงๆมาก็ไม่ค่อยได้สังเกตว่า
ถ้าจะอยู่นานสะพานมันต้อง รอเวลา
ด้านบนท่านทำเป็นลายอะไรบ้างนะคะ แต่ละมุมเหมือนกันไหม
เศรษฐีได้หกใช่ไหมก็ได้สิบหก
ยอดเลย
ไปที่ท่านบอกว่าเลิศประเสริฐนัก ว่ามีศักดิ์อำนาจวาสนา พร้อมด้วย
แอบไปดูอีกมุมหนึ่งดูซิว่า
สนุกสบายกายปัญญา อยู่ทุกวันไม่เวลา
ลาย ของพระธาตุ
จะหวังลาภ
เหมือนกันหรือเปล่า
ได้แต่ มุ่งมั่น
นะคะ
คาดเขา จะหวังพึ่งปิติ ชายชายสบายมาก
มีพระพุทธรูปองค์ยืนถือบาตรเลย ล้อมรอบ อืม ภาพด้านบนไม่เหมือนกันเนาะแต่ละมุม สวยงามมาก นี่อีกมุมหนึ่งนะคะ มุมด้านข้าง เข้าได้สี่ฝั่งเลย สี่ประตู เดี๋ยวจะไปชมตรง อื่นของวัดต่อนะคะ วัดร่มรื่นมากค่ะ มีต้นเทียน พรรษาที่แกะสลักเล็กๆด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ สาธุค่ะ อันนี้เป็น เอ่อ น่าจะเป็นอุโบสถนะคะ ด้านหลัง ว้าว ใหญ่มาก อ๋อ อันนี้เป็นจำลองทุกคน ต้นเทียนจำลองนะคะ อันนี้ จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็จะขึ้นชื่อเรื่องแห่เทียนพรรษาเนาะ อันนี้คือต้นเทียนจำลองนะคะ เขาทำขึ้นมา เป็นปูนทำขึ้นมาให้ดูเหมือนเป็นต้นเทียนนะคะ อืม สวย บริเวณโดยรอบวัดค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถมาทำบุญได้เลย อ่า ตรงนี้เป็นพระอุโบสถค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะคะ มาเวลานี้อากาศดีมากค่ะ ร่มรื่น อืม บริเวณด้านในอุโบสถนะคะ สวยงามวิจิตรเลย อืม ภาพฝาผนัง อืม เป็นเทพเทวดานะคะ สวยงามมาก เสาทุกต้นเลยนะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมากค่ะ วัดพระธาตุหนองบัวของเรานะคะ จริงๆก็อยู่ใกล้ บ้านเรามากเลยเรามาทุกปีนะคะ มากราบสักการะ พระธาตุหนองบัวทุกปี ท่านก็จะมีสร้างเพิ่มบ้าง สวยจนเดี๋ยวนี้ดัง ของจังหวัดไปแล้ว อ่าเดี๋ยวเราไปสักการะองค์พญานาคด้านหน้ากันนะคะ ญาติญาติเดินไปไหนกันหมดแล้วนี่ อันนี้คือ ตรงนี้เขาจะมาสวดมนต์ข้ามปีกันนะคะ ก็จะมีสายสิญจน์โยง ตรงที่มีสายสิญจน์ก็คือให้คนนั่งนะคะ สำหรับคืนนี้ เยอะคนที่นั่งเยอะมาก คนน่าจะเยอะมากเหมือนกันเช่น คืนนี้ อ่า <laughs> สวดมนต์ทำบุญข้ามปีกันเลย มีเก้าอี้เตรียมพิธีการ สวดมนต์ข้ามปีกัน นี่อีก ด้านสุดท้ายที่เราเข้ามานะคะ อืม รูปภาพด้านบนก็ไม่เหมือนกันจริงๆนะคะ ทั้งสี่ด้าน เดินมาสักการะองค์พญานาคราชกันต่อเลยนะคะ ตรงนี้จะสร้างทีหลังเนาะ ตอนนั้นมาก็คือยังไม่มี แต่ตอนนี้ก็ ท่านสร้างมาหลายปีแล้วเหมือนกัน สร้างทีหลังมาสร้างเพิ่ม นู่นทุกคนต้นเทียนพรรษาของจริงนะนี่ เป็นเทียนจริงๆที่ท่านเขาแกะสลักนะคะ ตรงนั้นของจริง อืม ย้อนแสงนิดนึงค่ะ มืดมืดหน่อย แต่ก็สวยดี ขออนุญาตกราบท่านนิดนึงนะคะ นี่มุมนี้นะคะ สวย ช่วงเย็นๆคนจะเยอะ เพราะว่าอากาศดีไม่แดดไม่ร้อนนะ ถ่ายองค์พ่อปู่กับแม่ย่า จะแบบย้อนแสงนิดนึง มืดนะคะ ท่านมีความเข้มขลังมาก ทางด้านนี้นะคะ จะเป็นต้นเทียนจริงๆ อ๋อ อันนี้มันละลายแล้ว เทียนละลายแล้ว นี่คือจะเป็นเทียนจริงๆที่เขาเอามาหล่อแล้วก็เอามาแกะ เป็นลวดลายแล้วก็เอามาแปะ ตามแบบพิมพ์นะคะ นี่ ทำสวยมาก เป็นเหล่าเทวดานะคะ นางฟ้า อืม วัดพระธาตุหนองบัว ก็ปีละครั้งนะคะ ดูจากงานแกะสลักเนี่ยทุกคน สวยมากเลยนะ ละเอียดเลยนะเนี่ย ใช้เวลานานแค่ไหนในการทำ ในแต่ละครั้ง ดูสิคะ ซึ่งใหญ่มาก หมดตรงนี้ อ่า นี่ค่ะ ซึ่งใหญ่มากนะ ต้นเทียน แต่ละ เอ่อ รถ แต่ละรถ แต่ละคันเนี่ยค่ะ <chuckles> มีความใหญ่โตวิจิตร แล้วก็งานละเอียดเลยแหละ อือหือ อย่าลืมนะคะ งานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี มีปีละหนึ่งครั้งนะคะ อ่า สวยงามมากค่ะ แอบดูสิ อ๋อ เหมือนปูนเลย ฐานเขาน่าจะเป็นปูนพลาสเตอร์หรืออะไรสักอย่างเนาะ หล่อขึ้นมาแล้วก็ นำเทียนที่เป็นแผ่นๆ หรือที่แกะสลัก เอามาแปะ แปะ แปะ เพื่อที่จะทำเป็นลวดลายอย่างสวยงาม โอเคค่ะ อ่า เดี๋ยวเราถ่ายด้านหน้าให้ดูอีกครั้งก่อนที่เราจะกลับแล้วนะคะ มุมนี้ สวยงามมาก มีองค์พญานาคราชพ่อปู่และแม่ย่า สององค์ที่ปกปักรักษาพระธาตุหนองบัวแห่งนี้ไว้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ